ข้าวผัดหมูร้อยหนึ่งยำวุ้นเส้นหมูสับก็ร้อยยี่สิบเตียงสองชั้น มีแอร์ ที่นอนใหญ่ เปิดไฟตรงไหน เป็นไงบ้าง ชอบก่อนวะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมสวนละไมจังหวัดระยองนะครับ ก็ที่นั่นก็จะเป็นสวนผลไม้ที่มีบุฟเฟ่ผลไม้ทุเรียน แล้วก็จะเป็นโฮมสเตย์ชมบรรยากาศ แล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมกัน ไปกับรถคู่ใจนะครับ คาวาซากิ ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า เอา เข้ามาที่สวนละไม ลำดับแรก น้องแกะ แกะแกะกำละสิบบาท ฮะ ร้านอาหาร ของสวนละไมก็จะเป็นห้องแอร์กับนั่งข้างนอกได้ ตรงนี้ก็จะเป็น เงาะร้อยแก้ว ทุเรียนทอดอบกรอบ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นคาเฟ่ ซาลอฟ ของสวนละไมนะครับ แก้วเท่าไหร่
เก้าห้า
ชาเย็นล่ะ
เจ็ดสิบ
เป็นไงบ้าง ขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับ รถบ้านนี่ เอามอเตอร์ไซค์ลงไปเหรอหรือว่า ตรงไหนเอ่ย
ลงตรงโค้งเนี่ยค่ะลูกค้า
ตรงโค้งตรงนั้นนะ
ลงตรงโค้งขวามือลงไปอะค่ะมันจะมีแม่บ้านรอ ด้านล่าง
โอเคครับขอบคุณครับ ไปดิ แบะ ห้องยี่สิบห้าครับผม
อันนั้นติดขี้เกียจ
อืม เจอละเจอละ เออเฮ้อละ
เรียกกันไหม
อะไรจ๊ะ ไม่เห็นครับ มันจะเข้าไปละ มีเตียงสองชั้นไมโครเวฟแอร์ ที่นอนใหญ่ ตู้เย็น เปิดไฟตรงไหน เจ้าทองสำรวจห้องน้ำ โอเค ใช้ได้อยู่ นอกมีอะไร อ๋อ ลงแล้วกดเข้าง้างออก ดึงขึ้น ให้ดูบรรยากาศ น้องหมานะ บริเวณของรอบๆที่พักที่เป็นรถบ้านเองก็จะมี มินิมาร์ทของสวนละไมเอง เปิดบ่ายสองถึงสามทุ่ม เครื่องใช้อำนวยความสะดวกขนมมาม่า ทาโร่กรอบกรอบ ทั่วไปแล้วก็จะเป็น มีเบียร์ บีโอ สิงห์ น้ำแข็งโค้กเป๊ปซี่มีหมด บรรยากาศเป็นไง
ดีเลย ลงลง
ข้างหน้าด้วย
Fantasy. Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us stay. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I see how to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. Follow you in my fantasy. I'll be there You be with me, you in my fantasy, a place for me, a place to be. You in my fantasy. Fantasy, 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 fantasy. I don't even know why we're still on the opposite side. Maybe we cross the line.
วันนี้มีอะไรบ้าง สั่งกับข้าวมา
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมู
ข้าวผัดกุ้งเท่าไหร่
ส้มตำร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ข้าวผัดหมูร้อยหนึ่ง ส้มตำร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
และนี่ล่ะ
ยำวุ้นเส้นหมูสับ
ยำวุ้นเส้นหมูสับก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ถูกไหม
ถามตัวเองดูถึงไหม
เหตุผลที่มากินในห้องก็คือข้างนอกแมงหวี่เยอะมาก แล้วมันบินกวนตากวนใจอยู่เนี้ย เลยทำให้ให้ต้องมากินในห้อง กลิ่นมันก็ตามภาษาคนกินในห้องเนาะ กลิ่นมันก็โชยอะสุดๆ
เปิดหน้าต่างได้อยู่ใช่ไหม
มือหน่อยดิ ขอมือหน่อย
เอา
นี่ตอนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน เหนื่อย พรุ่งนี้ไปตักบาตรต่อ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับเช้าวันใหม่ที่สวนละไมนะครับผม วันนี้เช้าสวนละไมก็เป็นบรรยากาศที่หนาวๆ ถ้าผมตื่นเร็วกว่านี้ผมจะเห็นทะเลหมอก เช้านี้ทางสวนละไมเองเนี่ยมีกิจกรรมที่เรียกว่าถึงอยู่ห่างไกลชุมชนก็พาคนที่พักเหล่านี้ไปใส่บาตรได้ครับ
นั่งดีๆเด้อขึ้นที่สูงนะ ลงไปเก็บทิ้งนะบอกไว้ก่อนเด้อ เนี่ยทะเลหมอก
อ๋อเราว่านะ
จริงๆถ้าเป็นหน้าหนาวจะสวยกว่านี้
สุด สุดลูกหูลูกตานะ
สมุยของพระเทพนะ สวยไม่ไกลแต่ทะเลอยู่นี่สวนดอกไม้อยู่นู่นแต่ที่เขาปิดไปแล้วสวนดอกไม้สปิน
อ๋อ ปีน
รู้จักไอโดไหม
ยังครับ
โน่นไอโดอยู่ฟาร์มแกะอย่าเข้าใกล้มันมาถีบแล้วนะเฮ้ยพระมาแล้ว อธิษฐานก็ใส่นะฮะ ครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
เออไปแล้วไม่ทัน
ตักบาตรไม่ทัน
ตายแล้วพระไปแล้วไม่ทันพระ
ก็อาหารเช้าที่สั่งเป็นข้าวผัดอเมริกัน แล้วก็ เคาน์เตอร์ ทางด้านหลัง ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์จะมีพวกขนมปังปิ้ง มีพวกน้ำเปล่า น้ำส้ม นมสด โกโก้ครันช์คอนเฟลก แล้วก็มีขนมหวาน มีแฮม มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
จำไม่ได้
สาคู
โทรมา
ขนมหวานโดริยากิ แล้วก็
โอเค
แพนเค้ก สรุปค่าห้องก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
บวกสัตว์เลี้ยงก็สามพันสองร้อยเก้าเก้า
น้ำชาเย็นมะพร้าวปั่นเมื่อวานเท่าไหร่
มะพร้าวปั่นเก้าห้าชาเย็นเจ็ดสิบ
อ่า ตักบาตรคนละเจ็ดสิบข้าวผัดหมูร้อยข้าวผัดกุ้งร้อยยี่สิบ
ยำวุ้นเส้นร้อยยี่สิบ
ส้มตำร้อยหนึ่ง รวมทั้งหมดเป็น สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ฝากติดตามช่อง เอ็น เอส ที Family ด้วย ว่าครั้งต่อไปเราจะพาไปเที่ยวไหน เราจะพาไปพักไหน แล้วก็ฝากติดตามอีทองมา อีทองทองทองหันไปดูกล้องหน่อยหันไปดูกล้องหันไปดูกล้องหน่อยหันไปดูหันไปดูกล้อง เออ เขาจะได้ติดตามแก
ครั้งแรกของน้องทอง
ครั้งแรกของน้องทองที่ได้มาพักนอกสถานที่ หลอนไม่หยุดเลย อ๋อ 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 ก็ฝากติดตามพวกเราต่อด้วยครับ